มุมของสเมิร์ฟสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะมาตัดหญ้าซิกแนลกันนะคะ นี่นะคะเราเริ่มเลยนะคะ เราตัดหญ้าซิกแนลนะคะ อันนี้จะเป็นการตัดครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่วันที่ปลูกไปนะคะ นี่ค่ะ ความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่ยาวมากนะคะ อันนี้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ที่ปลูกไปนะคะนี่ก็จะยาวประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันนี้นะคะขออนุญาตเป็นตากล้องนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ รู้สึกเวียนหัวนะคะ อันนี้ก็เป็นคนถ่ายให้ดูแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ตัดนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ ลมหนาวมาแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากนะคะ ลมกำลังเย็นๆเลยค่ะ ตัดหญ้าวันนี้ไม่ร้อนนะคะ วันนี้นะคะ ก็มายืนให้กำลังใจแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่ได้ช่วยนะคะ วันนี้ก็มีตัวแสบมามากวนด้วยนะคะ ก็เลยต้องดูตัวแสบนะคะ กลัวนะคะ กลัวจะวิ่งเข้าไปในเครื่องตัดหญ้านะคะ ต้องกำกับเลยค่ะวันนี้ วันนี้ก็ให้เรด้าตัดคนเดียวนะคะ แล้วก็โกยแล้วก็แบกเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวแสบมาแล้วนะคะ ซุกซนมากค่ะทุกคน วิ่งไปมาไม่หยุดเลยนะคะ อันนี้คือรับมาจากโรงเรียนนะคะ เลิกเรียนนะคะ เราก็รับมาตัดหญ้าด้วยนะคะ โรงเรียนเลิกบ่ายสองนะคะ เราก็มาตัดหญ้าประมาณบ่ายสองกว่านะคะ เนี่ยวิ่งมาค่ะทุกคน ตึ๊ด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 มีความสุขมากนะคะ ชอบมากค่ะ หญิงออนะคะ ช่วยพ่อได้มากเลยค่ะ ช่วยกวนนะคะ ไม่ได้ช่วยให้เสร็จเร็วนะคะทุกคน วัยกำลังสดใสเลยค่ะ นี่นะคะ เราตัดเสร็จนะคะ เราก็จะมากองนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บได้ง่ายนะคะ เราก็เก็บใส่ผ้าแล้วก็ไปโยนใส่รถได้ง่ายนะคะ ค่ะ เราก็ทำเป็นกองกองไว้นะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ วันนี้เราตัดไปทั้งหมดสี่แถวนะคะ ตัดยังไม่หมดนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เราจะมาตัดอีกรอบนะคะ อันนี้เป็นอีกคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะคะ ว่าตัดเสร็จแล้วเราจะทำยังไงกันต่อนะคะ นี่ค่ะ ไปดูโกยเสร็จเนี่ยค่ะ สี่แถวนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ มีผู้ช่วยนะคะ ช่วยกวนนะคะ
เดี๋ยวนี้พ่อจะรีบทำรีบเสร็จจะได้ไปทำกับข้าว
ไปดูกันเลยนะคะ
ไปเอาของลูกไป นี่มันหนักมาก
หลังจากที่เราทำเป็นกองๆไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาโกยนะคะ อันนี้นะคะ เราจะหอบใส่ผ้านะคะ แล้วก็ไปโยนใส่รถนะคะ ทุกคน เพื่อความสะดวกนะคะ ฝากไว้คลิปหน้านะคะ เราจะมาดูอีกนะคะว่าเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำไงกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลัง เอ่อ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ นี่ค่ะ หญิงออก็สนุกเลยนะคะ สนุกเลยค่ะ ชอบมาก ฝากด้วยนะคะ